นี่มันก็ของที่พวกแกขโมยมาเหมือนกันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
มาแล้วล่ะ
เจอตัวมันแล้ว พวกเราจัดการมัน
อันตราย เขาว่ากันว่า ชีวิตแบบนี้มาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย ดูเหมือนวันนี้จะถึงคิวที่ฉันต้องจ่ายบ้างแล้วล่ะ งั้นเริ่มเลยนะ ชีวิตของข้าชะตาช่างแสนจะพลิกผัน เริ่มจากตรงไหนก่อนดีอ่ะ ฉันชื่อ Billy อย่างที่เห็นฉันเป็นหุ่นยนต์ต่อสู้นะ มีชื่อเต็มว่าหุ่นยนต์สงครามอัจฉริยะสายยิงยับไม่นับกระสุน สร้างจากเทคโนโลยีที่สาบสูญด้วยนะ เทคโนโลยีที่สาบสูญเหรอ ก็แค่ค่าซ่อมแพงขึ้นไม่ใช่หรือไงยะ ลูกพี่ Nicole ชอบพูดแบบนี้อยู่บ่อยๆนะ แต่ฉันว่าชื่อเต็มก็ฟังดูเท่จะตายไป อ๋อใช่ ตอนนี้ลูกพี่ Nicole เป็นบอสของฉันน่ะ นั่นไงผู้หญิงหัวชมพูที่กำลังเอากระเป๋าฟาดหัวคนอื่นอยู่ แต่เท่าที่ฉันจำได้ที่แรกที่ฉันอาศัยอยู่ คือแถวรอบนอกของเนเวลีดู ฉันทำงานให้กับชายคนหนึ่งที่มีอุดมการณ์อันแสนยิ่งใหญ่ เขาคนนั้นซื้อฉันมาจากพวกคนเร่ร่อน ตั้งชื่อฉันว่า Billy แล้วมอบหมายภารกิจให้กับฉัน เฮ้ยนี่ไม่ได้โม้นะเนี่ย ตอนนั้นบางคนแค่ได้ยินชื่อฉันก็วิ่งหนีกันหมดแล้วนะ <laughs> พอคิดถึงตอนนั้นโอ้ดูนี่สิครับ นี่คือแอบบี้เธอเป็นเพื่อนร่วมงานของฉันเองละโอ้ยวันนี้ก็ฟาดดาบได้โคตรเจ๋งเลยเอ้ยเดี๋ยวกระสุนพุ่งผ่านแอบบี้ไปแล้วเหรอ นี่เพิ่งจะเริ่มเล่าเองนะเฮ้ย จริงๆแล้วฉันควรจะได้อาศัยอยู่ที่รอบนอกนั่นแหละแต่มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นจนบ้านหลังแรกของฉันต้องพังยับเยินเพราะเครื่องจักรอย่างฉันไม่มีที่ไป คนที่อยากสานต่ออุดมการณ์ของป้าป๋าก็เข้ามาคุยกับฉันแต่ก็ปล่อยฉันเป็นอิสระอยู่ดีโอ้ยกระสุนนี่มันจะบินเราไปไหนวะรอก่อนนะเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะอ๋อใช่อิสระพอเป็นอิสระก่อนเดินทางพร้อมปืนหนึ่งคู่แต่เตร่เราจนได้มาถึงนิเวเลดูขัดแย้งวุ่นวายกับคนมากมายที่อยากได้คนแค่และชะตาฟ้าก็ลิขิตให้ชีวิตหุ่นยนต์ตัวนี้มาเจอกลุ่มคันนิ่งแห่ถ้าต่อไปคิดไม่ออกแล้วครับ ถ้ารอดไปได้แล้วก็สาบานเลยว่าจะไปดูสตาร์ไลท์นั่นอีกแล้วก็ได้
แม่งเอ้ยกูเป็นตัวประกอบเลยยิงไม่โดนเลย
อะไรกันเล่าจะยิงว่าวก็บอกกันหน่อยดิ <laughs> งั้นที่พูดเมื่อกี้ไม่นับแล้วกันนะใครมันจะไปหยุดดูสตาร์ไลท์ไนท์ได้กันเล่า
So be my gas, I will gas, 3, 2, 1, let's play, let's play. So be my gas, I will gas, 3, 2, 1, let's play, let's 2, 1, 3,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  2.